ปาร์ตี้เลือดสาด
ปาร์ตี้เลือกเศษ
ปาร์ตี้เลือดแสดว่ะเลือดแสดเลยว่ะเลือดแสดไป
โมลี่เขียวอะ
เดี๋ยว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 
อืม
เขาเอากลืนกินไป
โอเคขี้ความว่างไป
อ๋ออย่าเอาคืนกินมาลงที่ฉันไม่ใช่นะ
<chuckles>
ไอ้คือกินนี่ใช่ที่มันตีครั้งเดียวล้มใช่ไหม
สาม stat ทั้งเดียวล้มไม่ว่าจะกี่ขีดก็ตาม
อ่ามันเป็น totem fire นะ
ปลาเยอะ
โอ้ยไม่คันนามือวีวีหรอกวีวีแกะทั่ว
อ๋อ
map อะตอนเนี้ยคือพี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่ปั่นไปกระจุกพอโทเทมไม่ต้องแกะก็ได้คนแกะให้สบายพี่เนี่ย
เฮ้
<laughs> ตัวน่าแก่
เพราะจริงๆก็เมื่อกี้พี่ก็โจกับปั่นไปแกะโทเทมคือเจออยู่นะแต่แกะไม่ได้จริงว่ะแตกรัวๆเมื่อกี้
แต่อื้อเมื่อกี้จริงพี่เขาหลอกให้ไปเสาโน้ตแล้วโอ้
เฮ้ย Ghostface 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 เอาแล้ว
จริงปะเนี่ย
อย่าโพสต์เฟซได้ไหม
เออจริง จริง
แล้วเป็นด่าน
stealth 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 อยู่บะอยู่ตรงว
แล้วหนูเกิดกับิพี่
หารวิหาร stealth แล้ว stealth แล้ว พี่ดึงไปไหนได้พี่พี่ดึงไปไหนได้วะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อน
ด่านนี้กูดึงไหนได้วะ
เฮ้ยหนูเห็นหนูเห็นเขาเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า เขาเขาไล่พี่อ้ำเหรอ
ไม่ไล่ไม่ไล่เออ
วิหารอยู่ตรง
บ้านบ้านใหญ่ห้องวีบ้านใหญ่ห้องวี
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่กับเราอยู่กับเรามันเห็นเรามันเห็นเรา
โอเคยังปั่นไฟปั่นไฟห้องวีอยู่
มาเลยอีเวนต์
ไม่ไหวก็เปนะ
อ้าวมันไม่เอาเราหรืออะไร
เปย์ให้ได้บัญชีกสิกร
เฮ้ยนั่นไงไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบล็อกให้บล็อกให้มี
ไม่เอาจริงด้วย
rune มี rune บล็อกให้ บล็อกให้อยู่ไหนวะบอกบอกอยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนด้วย
อยู่อยู่อยู่
นี่ไง โอ้โห
บล็อกบล็อกอีกทีนึงบล็อกอีกทีนึง
โอ้โหโอ้โห
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะบล็อกแล้วมาบล็อกแล้วมาบล็อกแล้วบล็อกแล้วบล็อกแล้วตีตีไปแล้วตัวตัวมันไปแล้ว
รักตัววัวตายรักตัววัวตายเขาเอาคนไหนเขาเอา
เอาพี่ต่อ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 ไปเลยไอคนเป็ดพยาตายไปเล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 ยเอาพี่ต่อพี่ต่อ
วีวีเขามีเขามีรูนนะเขามีรูน
ใช่หนูเห็นแล้วใครอย่าพังรูนหนูนะ
ไม่ได้ ถ้ามีรูนกฎข้อแรกก็คือต้องแกะ ข้อที่สองก็ยังต้องแกะข้อที่สามก็ยังต้องแกะ
ก็ตอนแรกก็คือต้องทิ้ง
ก็ต้องแกะนะ ซ่อมอยู่ข้างๆบ้านเลย
มีย่อด้วยว่ะเขากลัวไม้มากเลยอ่ะ
เอ้าแล้วจะวิ่งมาหาฆาตกร
คิดว่ากลัวไม้มากเลยอ่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ
งกไม้ไงงกไม้ไง เป็ดแรกไม่เป็นไรเป็ดสองไม่เป็นไรเป็ดสามพี่เปยับนะพี่เคยบอกปลาแล้วหลายทีนะเป็ดสองไอ้เป็ดสามเปยับเลย
ได้เลย
เฮ้ยเขามีอุ้มแล้วอุ้มเครื่อง
เป็ดสามเปยับเลย
เขามีอุ้มแล้วอุ้มเครื่อง เขามีอุ้มแล้ว
อ่า
ดีนะที่
อุ้มเครื่อง
ก็ไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยกูค้างกูค้าง
ฉันไม่ปล่อยเครื่อง อ้าว
กูกูเป็นไรอ่ะเอ้า
ยังอยู่ยังอยู่พี่ยังอยู่
เฮ้ย stream หมุน stream หมุนอ่าแล้ว stream หมุน หมุนจริงหมุนจริงทุกคนหมุนไหมครับ stream หมุนนะ
วีวีเขาไปไหน
ไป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 กระทืบเครื่องกระทืบเครื่อง ไม้ยังอยู่ครบนะไม้ไม่พับ มาเฝ้าอ่ะเฝ้าไหม
โอ้เขากลับ
เฝ้าไหม
เหมือน
เฝ้าเฝ้า
เหมือนจะ
แคมแคมว่ะเฮ้ยไม่เจอไม่เจออย่าอย่าอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งไม่เจอไม่เจออย่าเพิ่งวิ่งไม่เจอไม่เจอไม่เจอหรือเจอวะเจอละ
วนเขาไปเหมือนจะไป คุณไปเลย คุณไปเลย คุณไป คุณไปเดี๋ยวนี้ คุณฉีกไปเดี๋ยวนี้ ฉีกขึ้นไปเลยฉีกขึ้นไปเลยฉีกขึ้นไปเลย
อย่าเฝ้าดิ เฝ้าเนี่ยเคยเคยเจอเปล่าเคยเจอหัวเรากดออกเปล่าปาเจอพี่กดออกไปครั้งหนึ่งแล้ว
เอา
<laughs> หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนแล้วพี่หัวร้อนจริง
เคยเคยใช่
เราเราพับเราพับไม้กันเอง
วีวีช่วยเปล่า
เดี๋ยวจุกต่อจุกอะไรเดี๋ยวจุกต่อให้เดี๋ยวเฟสสามเปไปยับเลยนะไม่ต้องฮิวไปเลย รู้ว่ามีฮาโทแต่ไม่ต้องฮิวเดี๋ยวจุกต่อให้ เดี๋ยวดึงให้เครื่องเครื่องติดออกออกมาเดี๋ยวจุกเครื่องติดจุกเครื่องติดกำลังดึงไป เครื่องติดมีไม้ไหมอ๋อแม็กเทพมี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  มาเปล่าวะ
มันเป็นแมสซีฟแบบสี่หน้าต่างนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ มาแล้ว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 
เขาไปหาพี่อ้ำเนาะ
อ่า
เนาะ
ไม่รู้สิ มาเปล่าวะ
มาป้าจ๋า
เฮ้ยโฮเทมไฟอยู่ตรงนี้แม็กเครื่องติดฮัลโหล
จริงเหรอ
ใช่พี่พี่ดึงมาบ้านเล็กไปปั่นไอ้ไปไปแกะมาพี่ดึงมาบ้านเล็กละไปแกะไปแกะ
พี่ปาไปแก่นะ
ได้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  พี่จึงมาบ้านเล็กใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณขึ้นขึ้นไปขึ้นไปปั่นกันข้างบนนะ
ได้ได้เลย
ยาวๆป่ะพี่บ้านเหลี่ยม
ไม่ยาวไม่ยาวแตกแล้ว แทงหลังยังไม่หมดแทงหลังไม่หมดแทงหลังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดไม่อุ้มด้วยไม่เจอคน
โอ้ เขาเจอใครอ่ะ
หมดโทเทมปะไม่อยู่ไม้ไม่อยู่ไม้นะไม่อยู่ไม้ไม่อยู่ไม่
เขาเจอใครเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
เขาเจอใคร
แกะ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 ก่อนได้ปล่อยพี่ปล่อยพี่แปดสองได้
แกะไม่ได้หนูแกะไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ให้สองสองคนข้างล่างแกะ ปล่อยพี่โดนอุ้มไปพี่เพจสองได้
แก่ตรงไหนตรงไหน
ตรงแมทสี่แถวเครื่องติดอะแมทสี่แถวเครื่องติด
เขาอยู่ไหนอะ
พี่แต่พี่เต็มนะพี่เต็มนะพี่เต็มนะแต่คนนึง
ตรงนู้นมา ไปไปไปแตะหน่อยเฮนรี่เฮนรี่ไปแตะหน่อย
พี่เต็มเดี๋ยวพี่คานเข้าไม้ก่อนพี่เต็มพี่เต็ม
โอ้ยงกไม้ด้วยความที่งกไม้ไงด้วยความที่งกไม้ไงด้วยความที่งกไม้ไง
อย่าเล่นเหมือนพี่เนี่ยพี่พี่
มันอยู่ในเมสใช่ไหมพี่
พี่เฟสสามแล้วพี่จะสามแล้วเนี่ยเม็ดเม็ดสี่แถวอะ
โอเคหนูเห็นแล้ว
แกะเลยแกะเลย
แยกแยกให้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  ไปเลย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 
โอเคไปครับไปครับไปเลยไปเลยไปเลย ไปปั่น
โอเคเขาตามเราเขาตามเรา
เออไปไปตั้งไปตั้งเครื่องอื่นนะครับเดี๋ยวจูบาเล็กต่อ พี่ยังงกไม้ได้อยู่เพราะพี่เพิ่งพี่ยังไม่เฟสสองพี่โดนครั้งเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้
โอ้ยไม่นะ
เนี่ยแกะโทเทมเสร็จเออไปหาเครื่องอื่นปั่นไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องบ้านเล็กอะ
สวย มันล็อกเครื่องอยู่หรือเปล่า
ล็อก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 
เฮ้ยตรงนี้มีโทเทมหนึ่งอัน
ล็อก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  เดี๋ยวรอให้ไปไปช่วยแล้วไปตั้งเครื่องอื่นไม่ใช่เครื่องบ้านเล็กตั้งเลย
โอ้ยมันอุ้มเครื่องอ่ะ อ่าออกละ
ตาดำไม่ติดนะ
เขามาเขาเขาตามรอยเฮนรี่มา
เฮนรี่เหรอ ให้
ใช่เฮนรี่ระวังเออไม่เขาเข้าบ้านใหญ่ไปแล้วเขาเข้าบ้านใหญ่ไปแล้ว
แต่พี่ช่วยได้นะพี่ช่วยได้แคมป์ปะปาแคมป์ปะปาดูหน่อยแคมป์ปะ
เขาเข้าบ้านใหญ่เขาเข้าเขาเข้าบ้านใหญ่
ไม่ไปไม่ไปเขาเข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่
พี่พี่พี่วิ่งมาช่วยแล้ว
ช่วยเลยช่วยเลย
พี่ไม่มองผีนะถ้าผีกลับคือซวยมองฟ้าอยู่
เขากลับมาพี่เขา stealth กลับมาเขา stealth กลับมา
เออยกเลย ไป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 อุ้ยกูกูจะใครกูดีกว่าเฮ้ยบล็อกให้หน่อยทางหลังไม่หน่อย
บล็อกยังไงบล็อกยังไงเจ็บอยู่พี่อ้ำพี่อ้ำ โอ้ยสวยพี่อ้ำ
ไปไม้จ๋า
วีวีซ่อมเครื่องไหนกันอะ
แตกแล้วว่ะ แตกแล้วว่ะ
จะเสร็จแล้วพี่
งกไม้แตก
เฮนอองลีอองลีไอ้นี่ไปนะ
หืม
ปั่นไปเลย
เอาล่ะทุกคนถึงเวลาเราลงลงมารอบนี้เราเปไม้ยับนะฮะ ไม้จะหมดแมตช์ในไม่ช้า
อ่าเครื่องอยู่ไหนวะ
ตาหน้าพี่เราไม่ใส่แทงหลังนะใส่ Borrowed Time มาแทนจะเป็นไงวะอยากรู้ตาตาดำ Borrowed Time
พี่อ้ำ
ว่า
ก็เจอพี่เหรอพี่ป่า
โอ้
ไปช่วยให้
ไม่มีไม้แทงหลังจะหมดแล้วด้วย
ไม้เพียบเลยมาพี่ไม่พักไม้พี่ยังไม่พักเลยสักแผ่นอยู่ครบอยู่อยู่ทั้งแมปอ่ะอยู่ครบอ่ะ
โอ้ยแทงหลังหมดแล้วไม่เป็นไร ไปเฟสสอง
อยู่ให้หน่อย
เอ้า
ไปไหนอ่ะ
คิลเลอร์เดินติดซอก
ไม่มันเหมือน killer lag ไม่ก็พี่เขา lag อ่ะมันบล็อก warp อ่ะ
เขาไปหาคนบ้านเหลี่ยมหรือเปล่าใช่ ระวังนะคนบ้านเหลี่ยม
โอเคบ้านเหลี่ยมคืออยู่ไหนวะตรงพี่เหรออ๋อไม่ใช่
ข้างหลังหนูอ่ะ
เฮ้ยเชี่ย
ก็บอกว่าเขาไป <chuckles>
บ้านเล็กไม่ใช่เหรอ
บางเหลี่ยมนะถูกแล้ว
บ้านเล็กบ้านเล็ก ช่วยด้วย
ไม่บล็อกให้นะเดี๋ยวปั่นบ้านเหลี่ยม ปลาไอ้ปลาไม่ใช่ไอ้ใครว่าวิวี่ไปช่วย
เอ้าเดี๋ยว
อ้าวสวัสดีครับ
เอ๊ะ
ไม่พี่ตาดำพี่จะดึงให้
เขายังอยู่เขายังอยู่เฮนรี่
โอเคโอเคโอเค
คนเฮนรี่จุกอยู่ตรงข้างหลังเลย
เห็นแหละ
ต้องระวังนะ
ไม้ไปแล้วด้วยตรงนี้
อู้มันโดนช้าจังวะมันอะไรวะเนี่ย
อุ้มปะเนี่ยอุ้มปะเนี่ยไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้ม
ค่ะ เฮ้ยมันทันไหมทันไหมได้ไหมอ่ะโดนปะพี่
ต้องรีบปั่นบ้านเล็กไม้ไม่มีแล้ว
เรามีลูกเองเรามีลูกเอง
โอเคโอเค
เป็นไม่ได้อย่าเพิ่งใช้
ไปนี่ให้เดี๋ยวไปนี่ให้อย่าเพิ่งใช้
ไม่ได้อย่าเพิ่งใช้
พี่ตายแล้วนะพี่ตายแล้วนะ
พี่ก็ตายเหมือนกัน
พี่เข้าพี่เข้า
เต็มไหมเต็มไหมอ้าวอ้าวโอเค
อู้เข้าอู้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปบล็อกให้หนูบล็อกให้
เออ เขาอู้ไม่ได้เขาอู้ไม่ได้ เออเฮ้ยแล้วใครอยู่ตรงนั้นวะน่ะ
เขาไม่อุ้มแน่เลยเขาอุ้มไหม
พี่อ้ำพี่อ้ำเขาเห็นเขาเห็น พี่อ้ำดักดัก เขายังไม่อุ้มเขายังไม่อุ้ม
อ่ะดึงให้
คุณคุณคุณปั่นก็ได้นะเฮนรี่เดี๋ยวเราเราไป
ไม้มันเล็กไปแล้วอ่ะ
ใช่
มันพอไปปุ๊บมันเล่นยากมากบ้านเล็กอ่ะ ตามพี่สุดนะ
พี่อ้ำไปแล้ว
ตามพี่สุดนะ พี่ดึงให้อยู่พี่ตายแล้ว
พี่ปาฮิวตัวเองไหม
มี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 วีวีเข้าไปแตะแตะเครื่อง
ไม้อยู่ล้มไม้นะล้มไม้ล้มไม้เฮ้ยไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มได้ถึงไม้พอดี
เราเสียดายเครื่องบ้านเล็กมากเลยอะมัน
นี่ไงเรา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 จึกอยู่เราจึกอยู่
ปั่นสิ
มา
หิวแต้มใช่ไหม เฮ้ยเราลืมไปหรือเปล่าว่าเรามีกุญแจน่ะ
ใช่ ใช่เรามีกุญแจเราปั่นอีกเครื่องหนึ่งถ้ามีคนตายพี่อ้ามหนูไปบล็อกให้ได้หนูยังไม่โดนแขวนเลย
ผมบล็อกให้ได้ไหมครับ
มันอยู่ตรงไหนเหรอเครื่องอะ
อยู่ไหนอะ หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนูเห็นเอ้าไม่น
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ย
ะเดี๋ยวอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
เครื่องใต้ดินที่เสร็จแล้วอะ
เมื่อกี้ไม้บ้านเล็กอ่ะถ้ามันอยู่โคตรยาวอ่ะ
อยู่ตรงไม้ไหมฮะ
ไม้หมดไม้หมดพับแล้ว
มาเลยมาเอากูดีมาเอากู
ไม่มาไม่มาไม่เต็มด้วยโคตรเยอะแล้วโคตรเยอะ ส่องไปถ่ายบ้านเปล่า
เขาเดินถอยหลังทำอะไรอะ
ไม่มีส่อง
เข็ม มาดูกันมันจะขึ้นทันหรือเปล่า
เฮนรี่
ทัน ไม่
เฮนรี่อยู่ไหน
ไม่ทันไม่ทัน
ฮิวเราหน่อย
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่
เฮนรี่อยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้วไปเลยไปเลยตายแล้ว
ไม่นะพี่อา คุณเฮนรี่ ฮิวตัวเองมีเปล่า
ตอน
มามา
ไม่ไม่เกี้ บอกว่าคือเครื่องบักเล็กอ่ะคือ โทษทีต้องทีหลังต้องบอกใหม่คืออย่าเพิ่งไปแตะตอนเนี้ยอย่าเพิ่งไปแตะเพราะมันจุกได้ แล้วตอนแตะไม้ไปปุ๊บเรียบร้อยเลยคอมโบด้วยสวยเลยเมื่อกี้โทษทีโทษที
อยู่ไหนกันฮะ I want heal
ไอ้วอนฮิวเหมือนกัน
หนูอยู่ตรงบ้านเล็กอะ
ผีแรงห้าผีเป็นคน
แล้วกลับไปปั่น แล้วก็เอาไปปั่น
ผีคนไทยนะ มีเพื่อนร่วมกันหนึ่งคน
โอ้โหยังจะโดนอีกเหรอ
ใครวะเนี่ย
ปั่นให้เสร็จเครื่องหนึ่งแล้วออกท่อกัน
พี่ตายแล้วหาท่อกันเลยหาท่อกันเลย
คุณเฮนรี่มาฮิวกันก่อนมะ
คุณอยู่ไหนอะ
อยู่บ้านเล็กตรงวิหารบ้านเล็กไม่ตรงหินบ้านเล็กอะบ้านเล็ก
โอ้โหลูกนี้กดตายยากแม่งเอ้ยไม่ละ
ไม่ไม่กดตายยากไม่ได้ติดติดขอบชัวร์ ปาโดยที่ติดติดขอบ
ลาก่อน
คุณแอบตู้ก่อนคุณแอบตู้ก่อนสีแอบ
ชัวร์ถ้ากดตายยากไม่เกี้
ได
ตู้ก่อน้
ได้ได้
ไว้เดี๋ยวฮิวกัน
น่าจะหาท่อได้แล้วหรือว่ายัง
หาท่อได้แล้วนะคะถ้าพี่ตาย
ปั่นเอ้ยไม่ใช่ปั่นไอไปไปไปฮิวกันก่อนปั่นเฉยเลยกู
สวยแล้วเดี๋ยวนะ สวยแล้ว
ฮิวกันก่อนนะเดี๋ยวเขาสเตลไปรอนะ
สวยแล้ว สวยแล้วแล้ว แล้วเม็กอย่าได้ยินเสียงเม็กนะอย่าได้ยินเสียงเม็ก ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เจ้าเม็กดีมาก โอ้ โอ้เอ๋ เฮนรี่เราอยู่แถวๆที่พี่พี่ปาโดนแขวนอะ
ได้เราหาท่ออยู่
กีวี่ระวังนะเขาสเตลหรือเปล่า
เขาไม่น่าอยู่แถวนี้นะ
ไหนท่อวะ
น่าดูจอเฮนรี่ดูจอคุณตีเขาอยู่อะไม่เห็นนะ เฮ้ยใต้ดินเหรอ
ใช่เหรอ
อีกทีขออีกทีไม่ใช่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 โทษโทษ
ไม่มีไม่มี หมดเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเจ็ด
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงท่อ
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหน
เอ่อ ทำ mark ไปแล้วทำ mark ไปแล้ว
ทำมาร์ค
มองไม่เห็น
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
วิ่งตรงไปปะ
อยู่ไกลจากบ้าน
เฮ้ยตาย
เฮีย
ตายแล้วตายแล้วลาก่อน
เดี๋ยว
หน้าออกหน้าออกคนเดียวอ่ะ
เจอเฮดดี้เหรอ
ใช่ใช่
เจอ
หน้าได้ออกคนเดียว
ไม่นะ
ออกเลยออกเลย
ตรงที่โดนแถวแถวที่โดนดึงหลังอ่ะ
อย่าแป๊บนึงอย่าเพิ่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 ง อย่าเพิ่งนะ อ่ะตรงนี้เลยจำตรงเนี้ยจำตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้พี่บอกนะเอาว่าตรงเนี้ยจำไว้ประมาณนี้ อ่ะโอเค
เขาตกแล้วพี่
เข้าใจว่าตรงนี้ไหมตอนนี้พี่บอกอย่าเพิ่งจำอย่าเพิ่งจำ เฮ้ยเสาว่ะ
แต่ว่าแต่ว่าไอ้นี่แล้วใช่ไหม
คือต้องฮิวต้องฮิวตัวเองว่ะต้องฮิวตัวเองก่อนให้มาดึงอ่ะ
ใช่แต่หนูไม่มีฮิวไง
เฮ้ยมันไปมันไปไหนวะเฮ้ยมันไปเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ทางขวาวิหาร ขวาหันหันซ้ายหน่อย
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เห็นแล้ว
โอเค
อย่าได้ยินเสียงเมกนะ
อยู่อยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านซ้ายคือตรงตรงไปตามทางที่คิวเดินมาแล้วเลี้ยวซ้ายถึงเลยแถวเสาอะ
เห็น
แย่แล้ว
เขาจะอยู่แถวนี้ไหมอะกลัว
เขาต้องเดินไปบ้านเหลี่ยมเขาต้องไปเช็คบ้านเหลี่ยมแล้ว เฮ้ย เขาอยู่ข้างหลังหรือเปล่าอะ
วิ่งไปเลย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 อยู่ก็ช่างมันวิ่งไปเลย
ว่าฝนตก
เนี่ยเนี่ยเห็นตรงที่เหลืองๆป่ะวิวิ
เห็นค่ะ
นั่นแหละท่อ เขาตามมาหรือเปล่าวะ
เปิดออกเลยได้ปะ
ยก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 มีตายากอยู่ดิยกยกรอดคนน่าจะรอดคนเดียวหรือเปล่า ยกยก
เขาอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ยกเลย
เอาเลยเร็วๆๆ ต้องลงเลยนะอย่าลีลา
ไม่อยู่อ่ะ หาย
เออ เขาหายไปเลยอะ Nurse Calling
โอ้ย
อ๋อรู้แล้วเขาหิวแล้วเขาหิวแล้วมาหาพี่
แก
ขอเฟซพี่อ้ำหน่อยจะเข้าเฟซเขาทุกวัน
Nurse Calling ว่ะ
เรามีเรามีเฟซบุ๊กของมอสเนี่ย พี่มีเพื่อนมอสอยู่อ่ะส่องเอา จะโทรจริงเหรอเอาจริงเหรอ
เขาพิมพ์ว่าอะไร
โอจะติดหรือเปล่า
เขาลืมกดเขาแคปล็อก ซูมไม่ได้เหรอเอ้า อะไรน่ะ
ฮะ ทำไมต้องสู้เหรอ
คือหมายถึงว่า ออกท่อใช่ไหม
หึ
ถึงเอา
ออกท่อแล้วผิดอะไรอะ
แอ เออออกท่อแล้วผิดอะไรก็อยากลงท่อ สู้ไม่ได้ครับตายแล้ว
<laughs>
อะไรวะนะ
งงว่ะ อ่ะออกท่อก็ผิดเหรองง
อะไรของเขาวะนะ
เราแบบ เอองงเกมนี้มีออกท่อก็ผิดเหรอ
Killer พิมพ์เหรอ
killer พิมพ์มาบอกว่าสู้ไม่ได้หรอกถึงเอากุญแจมา เอ๋
<laughs>
เขาเขาอาจจะอยากเก็บเก็บหมดอ่ะเขาก็เลยอาจจะหัวร้อน
เป็นหลังไมค์ได้ครับ
ไม่ถ้าเกิดเขาอยากเก็บหมดเขาก็ควรจะไปไม่เดินหานะ ควรจะแบบไปรอท่อปิดท่อไปเลยแล้วก็ แถวนั้น
อืม
ออก
นี่แน่
ออก ออก
เจ้าจงอยู่ในแบ็คลิสฉัน
ก็ ผิด หรอก
ใช่ไหมล่ะ
งง
นั่นสิ
แต่เราแป๊ะกูหรือเปล่า
พี่อ้ำพี่อ้ำเอาจริงเหรอ พี่อ้ำแอดจริงเหรอ
แอดจริงนี่เอาทุกคนอะจังหวะที่พี่เอาทุกคนอะวันนั้นพี่
ทำไมอะ
วันนั้นวันนั้นเราเล่นเดอะไบใช่ไอ้ด่านใช่ไหมปาเดอะไบด่านไอ้ด่านไมเคิลใช่ปะพี่ก็แอดเขาแอดดื้อๆเลย
จริงเหรอ
ใช่จำจำจำเดอะไบด่านด่านด่านนั้นเนี่ยเดอะไบด่านอะไรวะด่านไหนเนี่ยชื่อด่านอะไรนะ ด่านไมเคิลน่ะจำได้ปะที่เราเจอด้วยกันน่ะที่พี่วนตรงรถอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ปาแอดเขาปะปาแอดเขาปะ
อ๋ออ๋อจำได้จำได้ หนูจำไม่ได้หนูน่าจะ add ไปนะ
ปาบอกปาจะ add พี่ add แต่พี่ยังไม่เล่นเขาพี่พี่พี่รู้ชื่อแล้วเขาเขาชื่อเจมแต่ยังไม่เล่นเขาเขาได้คือตอนเล่นคือตลอดเลยไม่ไม่ค่อยเล่นเซอร์
อืม
เขาบอกเซอร์เขา rank ยี่สิบพี่เชื่อดีไหมไม่น่าใช่ยี่สิบว่ะ killer เขา rank สี่อ่ะ
ไม่น่าใช่หรอก แต่ว่าเขาเก่งอยู่นะพี่
พี่ชอบเขาอ่ะเขามันดีอ่ะ ถ้าเขาเดินตามพี่ตายนานแล้วแม่ง
อืม
skill ตามอ่ะของจริง
สกิล
อืม